สวัสดีครับ คลิปนี้ผมเจออาจารย์แขกรือเสาะนะครับ ในงานปลุกเสก วัตถุมงคลของกลุ่มอโยธยากรุ๊ปนะครับ คลิปนี้ผมสบายเลย ผมดูตัวเล็กไปเลย อาจารย์แขกครับ วันวันนี้เราทำมาทำอะไรกันครับ
วันนี้ทำพิธี ถ้าพูดให้ตรงตามพราหมณ์เขาเรียกสถาปนา
สถาปนา
อ่าก็คือการปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ย เวลาเราทำวัตถุมงคลขึ้นมาอะไรสักอย่างของในศาสนาพราหมณ์เนี่ย
ครับ
เวลามันสำเร็จขึ้นมาก็เปรียบเป็นการเกิดขึ้นมาใหม่
ครับ
ก็เป็นเหมือนสถาปนาขึ้นมาใหม่
ครับ
สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้วในโลกมนุษย์อะไรประมาณแบบนี้
ครับอ่ะ
ถ้าถ้าพูดในเชิงของพราหมณ์
ครับ
แต่ถ้าในเชิงของคนปัจจุบันเข้าใจก็ปลุกเสก
ปลุกเสก
อ่าปลุกเสก
เหมือนลักษณะอธิษฐานจิตเหมือนกัน
ปลุกเสกอธิษฐานจิตนี่คนละแนว
ครับ
คนเนี่ยเนี่ยเป็นคาถาที่ดีนะเพราะว่าปลุกเสกอธิษฐานจิตเนี่ย
ครับ
คำว่าปลุกเสกอธิษฐานจิตเนี่ยมันคือมันคนละเรื่องเลย
ครับผม
การที่ปลุกเสกนี่คือใช้พวก วิชาคาถาอาคมที่ร่ำเรียนมา
ครับ ครับ
มีการตั้งธาตุหมุนธาตุหุงธาตุแผงธาตุ
ครับ
แล้วก็อัดประจุอาคมที่ร่ำเรียนกันมาใส่ลงไปในวัตถุมงคลอันนี้เราเรียกว่าปลุกเสก
ครับ ครับ ครับ
ส่วนการอธิษฐานจิตก็คือการน้อมรำลึกถึง คุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือคุณแห่งพระผู้เป็นเจ้าคุณแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ครับ ครับ
ให้ลงมาอวยพร
ครับ
หรือ ให้ให้ให้พรกับวัตถุมงคลนั้นๆอันนั้นเรียกว่าการอธิษฐานจิตเพราะฉะนั้นเนี่ยพวก พระที่ฝ่ายปฏิบัติ
ครับ
วิปัสสนาธุระเนี่ยเขาจะไม่ปลุกเสกเขาจะอธิษฐานจิตโดยใช้คุณพระลงไปโดยใช้คุณแห่งพระ
ครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณแห่งผู้มีคุณลงไป
ครับ
อ่า
อาจารย์ครับ งานนี้เราเชิญจอมขมังเวทที่เป็นคารวาสมา มันจะ เข้มขลังเท่ากับพระเกจิไหม
การจะปลุกเสกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ่ะ ครับ
มันต้องดูก่อนว่าเราเสกอะไร
ครับ
อ่าเราเสกอะไร อย่างครั้งเนี้ย
อ่า
เราเสกจี้อนันตสองกรก็คือศิวลึง
ครับ
อ่าก็คือเป็นตัวแทนแห่งตัวเกิด
ครับ
แห่งเพศชาย
ครับ
อ่าแล้วก็ในจี้อนันตสองกรยังมีโยนีด้วยเป็นฐานโยนีในตัวด้วยก็คือเป็น
อ่า
ที่แห่งการเกิดของเพศหญิง
ครับ
ก็คือเป็นการเกิดทั้งหญิงทั้งชาย
ครับ
การจะปลุกเสกเนี่ยมันจะต้องวางจิตไปในด้านของโลกียะ
ครับ
โลกียฌาน
ครับ
อ่าก็คือว่าในเรื่องของสิ่งที่ยังต้องมาเกิด
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเสกในแนวเนี่ยพระสู้ฆราวาสไม่ได้
อ่า
เพราะว่าพระเนี่ยเวลาเขาเสกเขาเสกไปเรื่องโลกุตระ
ครับ
อ่ามันจะไม่ตรงกับประเด็นของวัตถุมงคล อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเรื่องการเสกวันเนี้ยพระสู้ฆราวาสไม่ได้
โอเค ครับ อาจารย์ครับ คนจอมขมังเวททำไมยุคนี้มากขึ้นตามลำดับ หรือมันมีมากอยู่แล้วแต่ไม่มี่สื่อ
เอ อ ผมก็คิดเหมือนพี่ไตรเทพนะ
ครับ
แรกๆนะผมก็คิดเหมือนพี่ไตรเทพแต่ว่าพอเรามาดูด้วยโลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็นโลกโซเชียล
ครับ
โลกโซเชียลเนี่ยอะไรก็ใกล้ๆถึงกันหมดเป็นอะไรที่มันถึงกันหมดพอมันเป็นอะไรที่มันถึงกันหมดเนี่ยมันก็เลยเราก็เลยเห็นเห็นครูบาอาจารย์หลายๆคนมากขึ้น
ครับ ครับ
และสิ่งที่เห็นชัดเจนเลยก็คือมีครูบาอาจารย์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาอย่างมากมายอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องยากที่เราจะแยกได้ว่าคนไหนจริงคนไหนปลอม
ครับ อ่า
อ่าคนไหนเรียนมาคนไหนเป็นอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ Google ดูในเน็ตอะไรเงี้ย
อ่า
มันเลยค่อนข้างยากก็เลยต้องมานั่งเท้าความอาจารย์แต่ละคนว่าเรียนจากใครเรียนเมื่อไหร่ครูบาอาจารย์รับรองไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ ต้อง ต้องมีคนเกิดมาจะเป็นเลยไม่ได้ ต้องมีครูบาอาจารย์
ไม่มีทางไม่มีทาง
ครับ
ไม่มีทางคนแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นอาจารย์ใน Google
อ่า
ไปดูคาถาอาคมใน Google ไปดูอักขระเลขยันต์ใน Google อะไรเงี้ย
เอ่อครับ
แล้วก็มาหัดเขียนหัดทำกันเอง
ครับ
สิ่งนี้ก็เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกันเพราะว่าความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ทุกวันเนี่ยมันเปลี่ยนไปพี่ไตรเทพ
ครับ ครับ ยังไงครับ
คือคนที่เขียนหนังสือสวยท่องเพราะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะสำเร็จวิชานั้นนะ
ครับ
การที่จะสำเร็จวิชานั้นๆเนี่ยมันวัดกันที่ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่ามันไม่ได้วัดที่เขียนยันสวยมันไม่ได้วัดที่มีความจำเป็นเลิศในการท่องคาถา
ครับ อ่า อ่า
แต่มันวัดที่คุณทำได้จริงหรือเปล่านั่นคือไสยศาสตร์
อ่า ครับ
อ่าแต่ปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่ทั่วไปในโลกโซเชียลเนี่ยไม่ไม่ไม่อาจจะทราบได้ว่าเขาสำเร็จหรือเขาไม่สำเร็จไง
ครับ
อ่าแต่เห็นชัดๆคือเขาท่องอักขระดุดัน
อ่า
เขาท่องคาถาดุดันเขาเขียนอักขระสวยเขียนภาพสวย
ครับ
ก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์แล้ว
อ่า
อ่าแล้วมันก็ไม่มีอะไรเป็นไปแยกได้ว่าใครจริงใครเท็จ
ครับ
แต่ก็มีคำคำถามเถียงมาว่าอ้าวก็เขาเขียนได้เขาอ่านได้เขาอ่าท่องได้แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะทำได้เพราะไสยศาสตร์มันวัดที่ทำได้หรือทำไม่ได้
อ่า ครับ ครับ ครับ
อ่ามันไม่ได้วัดที่คุณเขียนสวยหรือคุณเขียนไม่สวย
ครับ
อ่ามันวัดที่คุณทำได้จริงหรือเปล่า
ครับ
นั่นนะ
อาจารย์ครับ ทำไมมีผู้หญิงเรียนด้วยทุกวันนี้มีแล้ว
มีนานแล้ว
เฮ้ย
จริงๆนะพี่ไตรเทพ
ไม่ไม่ ผู้หญิงที่เป็นจอมขมังเวทหรือเป็นฆราวาสมีมานานแล้ว
มีนานแล้วอาจารย์ผมผู้หญิงหลายคน
เฮ้ย
นี่เรื่องจริงพี่ไตรเทพคือ
สอบถามเลยค่ะ
เรา
เออเอาเทียนมาวางแถวนั้นแล้วถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหมคะ
เราเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเอาความจริงในโลกปัจจุบันมาคุยกันนะ
ครับ
คือคนปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเห็นไสยศาสตร์
อ่า
เพิ่งเห็นไสยศาสตร์และการที่เห็นไสยศาสตร์ในยุคนี้เราจะเห็นหนักไปทางคติความเชื่อในระบบของพระสงฆ์
ครับ
เราก็เลยเอาศีลที่พระสงฆ์มี
อ่า
มาครอบอาจารย์ที่จะเป็นอาจารย์ไสยศาสตร์
อ่า
ซึ่งก็จะมองว่าผู้หญิงเรียนไม่ได้
อ่า
ผู้หญิงไอ้นู่นไม่ได้นี่ไม่ได้จริงๆไม่ใช่นะ ผู้หญิงเนี่ยเก่งๆมีเยอะมากมายเลยตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีมาเยอะแล้วก็วิชาบางประเภทผู้ชายเรียนไม่ได้ด้วยนะ
ครับ ครับ เฮ้ย
นี่เรื่องจริงวิชาบางประเภทผู้ชายเรียนไม่ได้แต่ผู้หญิงเรียนได้
ครับ อ่า
อ่าเพราะว่าดูข้อห้ามง่ายๆดูข้อห้ามง่ายๆถ้าเราเรียนคงกระพัน
อาจารย์ครับ ครับ ครับ
ผู้หญิงมีประจำเดือนห้ามค่อม
ครับ
เห็นไหมผู้หญิงมีประจำเดือนห้ามค่อม
ครับ
เราเรียนเมตตามหานิยม วันที่เป็นวันพระวันโกนห้ามมีประเวณี
ครับ
อ่า
ห้ามร่วมห้ามร่วมรัก
คือห้ามอะไรที่แก่กับผู้หญิงทั้งหมดเพราะ
ครับผม
เหตุที่เขาห้ามเนี่ยมันมีมันมีมูลเหตุนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเขาเขาห้ามโดยไร้ไร้เหตุผล
ครับ ครับ
ข้อที่เขาห้ามเนี่ย อาจารย์บอกว่า ผู้หญิงบางคนน่ะมีวิชา
ครับ
เขาสามารถสูบวิชาเราได้ในวันที่เป็นละวันบ้างก็คือวันที่เป็นวันพระวันโกน
ครับ ครับ
อ่าอะไรแบบนี้
อาจารย์ย้อนนิดหนึ่งอาจารย์แขกรือเสาะเนี่ยเป็นแขกมาก่อน
ไม่ใช่
หรือไม่เกี่ยวเลย
เรา เป็นคนไทยพุทธ
อ่า
อ่าเราเป็นคนไทยพุทธแต่แม่เนี่ยมีครึ่งหนึ่งเป็นอิสลาม
อ่า
อ่าแม่แล้วเราที่เราชื่อแขกเนี่ย
อ่า
สมัยก่อนเราเกิดมาหน้าคม
อ่า
อ่าหน้าตาคมไงผิวพม่าในตาแขกอะไรประมาณนี้
ครับ ครับผม
ตาคมเหมือนว่าเลยรูปตอนเด็กๆอ่ะ
อ่า ครับ
ทีแรกก็ไม่ได้ชื่อแขกหรอก
อ่า
อ่าชื่อ
ชื่ออะไร
แม่ตั้งจริงๆอ่ะชื่อเอส
อ่า ครับผม
<laughs> อันอันนี้เป็นรายการแรกที่พูดเลยนะ
ครับ
ผมไม่เคยบอกใครเลยนะความลับเนี่ยแม่จริงอ่ะตั้งชื่อว่าชื่อเอส
ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าเอาอ่างหมดทั้งบ้าน
ครับผม
พี่คนโตชื่อออส
ครับ
อ่าพี่สาวชื่อแอด
ครับ
แล้วผมเนี่ยชื่อเอส
ครับ
อ่าแล้วน้องก็ชื่อเอ
ครับ
อ่าก็คือเป็นออ่างทั้งบ้าน
ครับ
แต่ด้วยความที่ผมเกิดมาแล้วตัวขาวตาคมเหมือนแขกเลยคือได้เชื้อมาฝั่งแม่เขาก็เรียกไอ้แขกแขกแขกตั้งแต่นั้นอ่ะ
ครับ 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 ครับ
จนกลายเป็นแขกจนไม่ชื่อเอสก็ไม่มีใครรู้จักเลย
โอเค อาจารย์ครับ ไอ้พวกที่คนที่นับถือพราหมณ์พุทธเนี่ยเขาไหว้พระเหมือนเดิม ไม่ได้แตะ
ยังไงนะ
จะไอ้ผู้ที่มาประกอบพิธีจอมขมังเวทเนี่ยเขาก็นับถือพระพุทธพระสงฆ์เราเหมือนเดิม
เอ่อปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้คำว่า ศาสนาไทย
อ่า
เข้าใจครับ
ศาสนาไทย
ใช่ศาสนาไทย
ครับ
คนไทยเนี่ยเหมาหมด
ครับ
ไม่ว่าจะสายไทย
อ่า
ที่เป็นศาสนาพุทธไม่ว่าจะสายฮินดู
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะสายจีนปีชงไหว้เทพเจ้า
อ่า นี่คือคนไทย
แม้กระทั่งไหว้ผี
อ่า
อ่านับถือพญานาคพญาครุฑ
อ่า อ่า
อ่าเอาหมด
เอาหมด
คนไทยก็คือเอาหมดถามว่าผิดไหม
ครับ
คือพระพุทธเจ้าบอกว่าหากเราไม่ได้เข้าเราเป็นคนศาสนาพุทธนะ
ครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่าหากเรามุ่งสู่นิพพาน อ่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวเป็นตัวขวางนิพพานขวางทางนิพพานแต่มันก็เป็นบาทฐานบาทฐานก็คือการก้าวเดินเป็นบาทฐานหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งเราจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้
ครับ
เหมือนกับ คนจะเสกวัตถุมงคลเนี่ยมันต้องได้ฌาน
ครับ
ฌานก็คือการทำสมาธิจนถึงจุดและได้ฌานเพราะฉะนั้นพระอริยสงฆ์ชั้นสูงทุกรูป
ครับ
ที่เขาสำเร็จเขาได้ฌานอยู่แล้ว
ครับ
ครั้งหนึ่งเขาก็ต้องเวียนเวียนมาอยู่ในแนวอย่างเงี้ยแนวแนวเชิงไสยศาสตร์และสุดพอสุดท้ายเขาก็บรรลุออกไปเขาก็หยุดกันเรื่องไสยศาสตร์
อา อาจารย์ครับกลุ่มของอาจารย์เนี่ยรวมกับกลุ่มกันเป็นซุ้มจอมขมังเวทยังไงครับ
คืออย่างนี้ ซุ้มจอมขมังเวทเนี่ยมันเกิดมาจากผมกับอาจารย์อ๋อบอทอง
ครับครับ
คือยุคนั้นอ่ะมันโควิดนะปีแรก
ครับ
พอโควิดปีแรกปุ๊บก็เลยได้มีโอกาสได้คุยได้เจอกับพวกอาจารย์อ๋อบอทอง
ครับ
ก็เจออาจารย์อ๋อบอทองอาจารย์จ้ำศรีบุรพาอาจารย์เทพภูมิสวดาน
ครับ ครับ
อาจารย์เอกมหามงคลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็มีสายปูวอนก็มีเจออาจารย์สุรต๊อกบารมีปูวอน
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยได้นั่งคุยกันแล้วก็อย่างเนี้ยอย่างที่พี่เทพถามว่า อาจารย์ทุกวันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย
ครับ
มันมีทั้งจริงมั่งปลอมมั่ง
ครับ
เราเนี่ยด้วยการที่อย่างตัวผมเนี่ยกว่าจะเรียนอะไรมาได้สำเร็จเนี่ย
ครับ
มันใช้ระยะเวลานานแล้วก็มีความภาคเพียรค่อนข้างมาก
ครับ ครับ
ไม่เหมือนกับปัจจุบันนี้ที่สมัยก่อนครูบาอาจารย์เคี่ยวเข็นเราค่อนข้าง
ครับ
แน่นอ่ะ
ครับ
แต่ทุกวันนี้คืออยู่ๆก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์อยู่ๆก็เป็นอาจารย์กันเนี่ยเราก็มองว่า
ครับ
เดี๋ยวไสยศาสตร์จะกลายเป็นของหลอกลวง
ครับ
ก็เลยตั้งกลุ่มเป็นซุ้มขึ้นมา
อ่า
อ่าตั้งชื่อว่าซุ้มจอมขมังเวท
ครับ
บางคนก็เอ้ยแซวเหมือนซุ้มมือปืนบอกไม่ใช่คำว่าซุ้มมันมีความหมาย
อ่ะอ่า ทำไมใช้คำนี้
ซุ้มเนี่ยถ้าไปดูในพจนานุกรมมันคือต้นไม้ที่หลากพันธุ์หรือสิ่งที่มันต่างกัน
อ่า
แล้วมารวมกันให้เป็นร่มเงา
ครับ
ให้เป็นทางเดินของคนหมู่มาก
ครับ
เนี่ยคือที่มาของซุ้ม
ครับ
ในความหมายของซุ้มจอมขมังเวทก็คือเราเป็นอาจารย์เนี่ยมาจากต่างหลายๆสำนักรวมกัน
ครับ
อ่าแล้วก็มารวมกันจนเป็นเอาเป็นปึกแผ่น
ครับ
แล้วก็เป็นช่องช่องทางเดินให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่จะเดินขึ้นไป
ครับ
อ่าเนี่ยคือซุ้ม
ครับ
ซุ้มของจอมขมังเวท
ซุ้มจอมขมังเวทมีมีเพื่อนร่วมกลุ่มมีจอมขมังเวทประมาณ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนะเนี่ย
เราเราเราลงชื่อลงทะเบียนไว้ยังไงไหมหรือลง
เราเรามีแบบนี้ก็คือเรามีการจัดจัดพิธีกรรมเนี่ยหลายครั้งเรามีการจัดพิธีกรรมหลายครั้งที่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ที่ สำนักอาจารย์อ๋อบอทองปทุมธานีเนี่ย
ครับ
เรามีการจัดหลายครั้ง
ครับ
แล้วก็โดยปกติพื้นฐานเนี่ย เรารู้จักกันทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็ทุกคนมีเบอร์โทรศัพท์มีไลน์มีอะไรอยู่แล้วแล้วเราก็
ครับ
บอกทุกคนว่าเราอยากเราจะทำซุ้มเนี่ยเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์คิดว่าไง
ครับ
เขาพอเป็นผมเป็นอาจารย์อ๋อซึ่งเป็นมนุษย์ที่ไม่เคยไปเอาเปรียบใครไง
อ่า ครับ
ทุกคนก็เห็นเฮ้ยถ้าเป็นอาจารย์แขกอาจารย์อ๋อเอา
ครับ
ก็เลยเรามารวมเขาได้แรกเขาก็มารวมดูกันก่อนว่าเฮ้ยเราจะเป็นอะไรยังไงมั่ง
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครเสียมีแต่ได้อะก็คือเรารวมกันแล้วมีแต่ได้แลกเปลี่ยนวิชาแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆกัน
ครับ ครับ ครับ
จนคราวนี้จากเล็กๆตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบเก้าคน
ร้อยเจ็ดสิบเก้าคน
ก็แทบจะหมดประเทศเนี่ย
โอเคอาจารย์ครับมันมีคนบางกลุ่ม หรือบางคนชอบเอาไปไร้สาระเป็นนู่นเป็นนี่ไปอาจารย์มองว่าไงครับ
คือสำหรับตัวผมนะ
ครับ
ผมมองว่ามันเป็น ทัศนคติส่วนตัวเขา
ครับ
อ่าแต่ถามว่าไร้สาระหรือไม่ไร้สาระเนี่ยมันก็จะพูดเหมือนกันหลายๆคนที่พูดว่า สยามประเทศคือประเทศไทยเนี่ย
ครับ
หากขาดสิ่งเนี้ยสยามไม่ยืนยงคงอยู่ได้ เพราะว่าบุรพาจารย์ในสมัยอดีตบุรพกษัตริย์บุรบรรพบุรุษเราเนี่ยใช้ศาสตร์ในเรื่องของวิชาคาถาอาคมความรู้ตำรับตำราเลิกยามพิชัยสงคราม
อ่า
ในการปกป้องอาณาประชาราษฎร์แห่งประเทศไทยและสยามประเทศมาจนได้มีประเทศไทยอยู่ได้ทุกวันนี้
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าอย่างยศผมสมัยก่อนผมเรียนไสยศาสตร์กับชอบ
ครับ
ก็มีโดนแอนตี้จากทางบ้านแรกๆนะทางบ้านก็แอนตี้แต่พอเขาเห็นว่าเราไม่ได้เสียอะไรเขาก็สนับสนุน
อ่า อ่า ครับ ครับ
แต่การเรียนไสยศาสตร์ของผมในยุคนู้นมันหาเงินไปได้
อ่า
เหมือนยุคนี้นะก็คือคนเรียนไสยศาสตร์ก็คือจะมองถูกมองว่าเป็นนักเลงหัวไม้เป็นอะไรเงี้ยและด้วยความที่ว่าผมเนี่ยเกิดจังหวัดสมุทรปราการ
อ่า ครับ ครับ
และเรียนในโรงเรียนที่ค่อนข้างเกเร
อ่า
มันก็เห็นเพื่อนนะสักยันต์สักอะไรกันแล้วก็มันก็มันก็เห็นนะว่ามันตีรันฟันแทงกันไม่เข้าจริง
ครับ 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 ครับ
เราก็เลยเออมุ่งมั่นอะไรเงี้ยอยากมีไปมั่งจนเราสมัยนั้นเราก็เดินเรียนเดินทางเรียนไปทั่วเงี้ยแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไงทุกวันนี้ไสยศาสตร์กลายเป็นอาชีพ
ครับ ครับ อ่า
อ่าตั้งแต่ที่มันกลายเป็นอาชีพแล้ว
อ่า
ใช่ไหมมันมีการแบบอ่าคนเดือดร้อนมามีค่าประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของแต่ละสายเงี้ย
ครับ ครับผม อ่า
อ่ามันก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ก็มีหลายๆคนบอกว่า ค่าทำพิธีกรรมทำไมแพงจังเลยอะไรเงี้ยบางคนโดนเงี้ย
ครับ ครับ
ผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยแพงมากนะค่าทำพิธีกรรมผมเนี่ยแพงมาก
อาจารย์ยอมรับเลยว่าของของอาจารย์แพง
ของผมเนี่ยแพงผมบอกเลยตรงๆเลยว่าแพงมากของผมเนี่ยถ้าเทียบกับครูบาอาจารย์หลายๆคนเนี่ย
อ่า
ทุกคนยืนยืนยันเลยพิธีกรรมอาจารย์แขกกับแพงสุด
อ่า
อ่าแต่ผมไม่ได้ทำทุกวันนะเพราะผมทำไปตามเลิกของผม
อ่า อ่า
อ่าคือผมเรียนมายังไงผมก็ทำแบบนั้นก็เหมือนกับที่หลายๆคนบอกอ่ะ
ครับ
ก็เอ้ยทำไมพิธีกรรมคนนู้นแพงคนนั้นแพง
ครับ
มูลเหตุแห่งการแพงมันก็มีมูลเหตุของความความแพงของมันอ่ะแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นคือผมไม่ได้บอกให้คุณมาทำนะ
ครับ เออ
คุณมาทำเอง
ไม่ได้บอกให้คนมาทำ
ใช่คือผมก็ประกาศไปว่าผมจะทำคนที่เขาศรัทธาเชื่อถือเขาก็ทำอะไรเงี้ย
ครับ
พอเขาเห็นผลเขาก็ทำพอทำครั้งที่สองเนี่ยไอ้คนครั้งแรกมันก็เห็นผลมันก็มาทำมาทำเหมือนเดิม
มาทำเหมือนเดิม
อ่าจนจนทุกวันเนี่ยอ่าพิธีกรรมผมเนี่ยเวลาทำทีคนมันจะเยอะมาก
เช่นอะไรบ้างครับอาจารย์
อ่าหลักๆเลยก็ส่วนใหญ่จะจุดเทียนจุดตะเกียง
จุดเทียนจุดตะเกียงของสายนี้เลย
อ่าจุด ของผมเรียนเยอะ
ครับผม
ถ้าอย่างที่พี่ไตรเทพรู้ว่าผมเรียนหลายสายมาก
ครับ ครับผม
แต่ของผมเนี่ยโดดเด่นเลยก็คือสายจีนอ่าวิชาสายจีนผมกับสายพราหมณ์เนี่ยที่ว่าโดดเด่นแล้วก็สายพม่า
ครับ ครับผม ครับผม
อ่าที่ว่ามีมีมีวิธีการที่ทำกันมา
ครับ
ลูกศิษย์เรียกร้องเยอะแต่ผมทำน้อยก็คือต้องเป็นไปตามเลิก อ่าถ้าเป็นไปตามฤกษ์
ถ้าถ้าไม่มีเลิกไม่ทำ
ถ้าเราเรียนมาแบบนั้น
ครับผม
อ่าเราเรียนมาแบบนั้นถ้าคือไม่มีเรื่องมันก็ทำไม่ได้ไม่ไม่สามารถมานั่งทำทุกวันได้อ่ะอืม
ครับ ซุ้มจอมขมังเวทจัดกิจกรรมการกุศลยังไง หรือจิตจัดกิจกรรมการบุญยังไง
โหนี่ เราจริงจังมากนะเรื่องนี้เป็นคำถามที่ดีพี่ไตรเทพซุ้มจอมขมังเวทนี่จริงจังกับเรื่องนี้มาก
ครับ ครับ
จากที่ผ่านมาพอเรามีการรวมซุ้มจอมขมังเวทใช่ไหม
ครับ
ก็ ครูบาอาจารย์ที่เป็นที่อยู่ที่วัดนะพวกพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์ที่อยู่ที่วัดเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็รู้แหละรู้มือกันแหละว่าเฮ้ยพวกเราทำได้ประมาณไหนอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของวิชาคาถาอาคมอะไรเนี่ย
ครับ
ก็เชื่อมือกันก็มีการขอช่วย
อ่า
อ่าขอช่วยก็คือที่เป็น เขาเรียกเป็นกฎของซุ้มจอมขมังเวทก็คือว่าวัดไหนที่
ครับ
อ่าจะปลุกเสกวัตถุมงคลอะไรเงี้ย
ครับ
และอยาก มองเห็นว่าวัตถุมงคลนั้นฆราวาสเสกได้ดีอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ขอช่วยซุ้มจอมขมังเวทมา
อ่า
เราก็ไปไปทั่วประเทศไม่เคยเอาตังค์นะ
ไม่เอา
ไม่เคยเอาตังค์ไปกำแพงเพชรไม่เคยเอาตังค์เชียงใหม่ไม่เคยเอาตังค์อีสานไม่เคยเอาตังค์ใต้ไม่เคยเอาตังค์เราเดินทางด้วยเงินเราเองทุกบาททุกสตางค์นะ
ทางซุ้ม ครับ
ไม่เคยเอาตังค์เราถือว่าเราได้เอาวิชาเราที่เรามีเนี่ย ช่วยพระพุทธศาสนาทางอ้อม
ครับ
อ่าอันนี้คือการทำของเรา
ติดตามข่าวสารทางทาง เฟซบุ๊ก
ซุ้ม
ของอาจารย์ซุ้มจอมขมังเวท
ซุ้มจอมขมังเวทเลย
ครับผมมีมีช่องทางการเผยแพร่
มีใช่มีมีทั้งเฟซบุ๊กซุ้มเฟซบุ๊กเพจ
อ่า
ซุ้มจอมขมังเวท ยูทูบ ซุ้มจอมขมังเวท
ครับ ครับผมก็จะเผยแพร่กิจกรรมของ
ใช่แล้วก็เนี่ย ครูบาอาจารย์ที่ดูช่องวิจัยเทศนะที่เป็นวัดอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าจะสร้างวัตถุมงคล
ครับ
แล้วไม่มีความรู้หรือไม่มั่นใจเนี่ยก็ปรึกษาเราได้
อ่า
เพราะมีหลายวัดเลยเราก็รวบรวมชนวนมวลสารให้ไม่เอาตังค์
เออไปไปไปเพิ่มเติมความ
ทำให้เลย
อ่า
ทำให้เลยหลายวัดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มีเพราะว่าครูบาอาจารย์ทุกคนมีมวลสารอยู่แล้ว
ครับ
สมมติถ้าผมจะทำของเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ
ครับ
ผมก็จะขอวัตถุมงคลมวลสารพวกโชคลาภจากครูบาอาจารย์ร้อยเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ย
ครับ
มาถึงก็มารวมกันแล้วก็ดูดูฤกษ์ดูยามผสมทำพิมพ์ทำอะไรตามที่หลวงพ่อนั้นอยากได้
ครับ ครับ
ทำเสร็จแล้วเสกให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ถวายวัดเลยไม่ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับอ่ะกฐินใกล้ๆถึงนี้ไปทอดที่ไหนครับ
อ่าปีนี้ซุ้มจอมขมังเวทเป็นประธานประธานกฐินของวัดถ้ำพุทธโกสีจังในเตาจังหวัดตรัง
ครับ วัดวัดในเตาจังหวัดตรัง
วัดในเตาจังหวัดตรัง
ทอดวันไหนครับ
เอวันต้องถามอาจารย์อ๋อ
เข้าไปต <laughs> งานเยอะนะครับ
วันใครเพราะว่าผมแบ่งงานกันกับอาจารย์อ๋อเพราะว่างานผมจะรับผิดชอบแต่ว่า เป็นกฐินสามัคคีของวัดในเตาจังหวัดตรังแต่ซุ้มจอมขมังเวทเป็นประธาน
ครับผม ครับ
อ่าก็คือครูบาอาจารย์ทั้งหมดร้อยเจ็ดสิบกว่าคนนี่แหละ
อาจารย์อ๋อ อาจารย์แขกทุกวันนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ผมทำธุรกิจส่วนตัวด้วยแล้วก็ทำคือผมก็มีเพจนะมีเพจรายการมาตัดสยามของผมแล้วผมก็
อ่า อ่า
สร้างวัตถุมงคลในแนวผมเอง
ครับ
ผมชัดเจนก็คือวัตถุมงคลผมทำเองเสกเอง
ครับ
ไม่มีใครเสกอ่าก็คือทำเองเสกเองคนเดียวเลยเพราะผมรับผิดชอบเอง
ครับ
ดีก็ว่าผมไม่ดีก็ว่าผมแล้วกันนะคือผมจะเป็นแนวแนวแบบนั้น
อ่า ครับ
ซึ่งต่างจากหลายๆคน
ครับเพจอาจารย์คือมันตะสยาม
และ เพจมันตาสยาม
ก็เข้าไปติดตามกันนะครับ
ใช่ YouTube มันตาสยาม
ครับผม
แล้วก็ส่วนใหญ่จะให้ความรู้เรื่องฮวงจุ้ยเป็นหลัก
ครับผม
อ่า
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ